หน้าฝนเราควรที่จะเปิดกรีดหน้าบนหรือหน้าล่างดี ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตามไปฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ หรือในช่วงฝนตกชุกนะครับ ยางจะออกดีนะครับ หน้าสูงครับ หน้าที่อยู่สูงครับ สูงกว่า 75 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเปิดหน้าสูงได้นะครับ ยางของเราจะได้เพิ่มมากกว่านั่นหน้าต่ำ3เท่าครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่กรีดหน้าต่ำอยู่นะครับ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับถ้ากรีดลงมาถึงประมาณช่วงสักหัวเข่านะครับ ให้ย้ายครับ ย้ายจากข้างล่างครับ ไปข้างบนนะครับ ไปกรีดหน้าบนครับ พอกรีดหน้าบนนะครับช่วงหน้าฝนนี้หน้าบนยางจะออกดีนะครับ หน้าล่างครับเก็บไว้กินตอนหน้าหนาวครับ เพราะช่วงหน้าหนาว ยางหน้าต่ำจะออกดีและเข้มข้นด้วยครับ หน้าฝนครับ ยางหน้าสูงจะออกดีครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้ให้เขารู้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานครับ ขอบคุณครับ